สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องหนังแล้วก็รองเท้าหนังนะครับ ก็ทีนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง chrome tan นะครับ หรือว่าหนังที่ฟอกด้วยโครเมียมนั่นเอง ซึ่งเป็นกระบวนการในการฟอกหนังที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะครับ ในปัจจุบันเนาะ ทีเนี้ย ผมก็เลยคิดว่าเรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีความเข้าใจในหลาย ๆ แบบนะครับในประเทศไทยเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำความรู้จักกับตัวหนังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปยังส่วนของการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังที่มีสีกรมท่านะครับ เป็นหนัง chrome tan เนาะ ทำไม ผมถึงพูดถึงสีกรมท่าก่อน คือสีกรมท่านะครับ หรือว่าสีเนวี่เนี่ยที่เป็นสีธรรมชาติเนี่ยอาจจะค่อนข้างหาได้ยากนะ ซึ่งสามารถที่จะเอามาใช้ฟอกหนังได้ด้วยเนี่ยค่อนข้างหาได้ยากประมาณหนึ่ง ซึ่งมันจะต้องทำมาจากแร่หรือทำมาจากอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นวัสดุที่หายาก แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีวิธีการสังเคราะห์นะครับ สีขึ้นมาเพื่อใช้ในการย้อมหนังนั่นเอง เราก็จะต้องทำความเข้าใจว่า เอ้ย การใช้สารเคมีย้อมหนังเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเนาะ ทีนี้ chrome tan นะครับคืออะไร ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่อง Chromexcel นะฮะ Chromexcel ก็คือหนังฟอกน้ำมัน ที่มีเม็ดสีผสมอยู่ด้วยเนาะทำให้เกิดเม็ดสีกระจายตัวอยู่บนน้ำมันนะครับ ซึ่งเคลือบอยู่บนหนังอีกทีหนึ่ง แต่ทีเนี้ย chrome tan นะครับ มันคือหนังที่เป็นหนังวัว สมมติว่าเราพูดถึงหนังวัวก่อน เป็นหนังวัวที่นำไปฟอกและผ่านกระบวนการนะครับ ใส่โครเมียม ซึ่งเป็นสารคำว่าโครมเนี่ยเป็นรากศัพท์แปลว่าสีนะฮะ การใส่สารโครเมียมเนี่ยจะช่วยให้ความสามารถในการฟอกนะครับ แล้วสีมันติดหนังเนี่ยดียิ่งขึ้น หลักการง่ายๆก็คือว่าเขาจะใช้สีที่มันมีการสังเคราะห์นั่นแหละ มันอาจจะเป็นสีที่ไม่ได้หาได้ในธรรมชาติ ถ้าเราพูดถึง vegetable tan vegetable tan หรือว่าหนังที่แบบหนังฟอกฝาด หนังฟอกจากธรรมชาติ เราจะรู้สึกว่า โอ้โห มันดูออร์แกนิกจังเลยอ่ะ มันเอารากไม้ เปลือกไม้ หรือว่าเอา ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาแช่ในถังไม้โอ๊ก โอ้ มันดูออร์แกนิกแล้วก็รักโลก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความ รักโลกหรือว่าออร์แกนิกแล้วจะเป็นไม่ได้เป็นภัยต่อโลกทั้งหมดนะครับ คือมันยังมีบางส่วนที่จะต้องใช้เคมีในกระบวนการฟอก ทีเนี้ย การที่เขาใช้กระบวนการฟอกแล้วมีสารเคมีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ เพียงแต่ว่าโครเมียมเนี่ยขั้นตอนที่เขาเนี่ยฟอกแล้วก็ใส่สีเขาก็ใช้กระบวนการที่เป็นทางเคมีในการเติมสีลงไปที่ผิวหนังด้านนอกทำให้ ผิวหนังตรงเนี้ย มีลักษณะที่มีสี แต่จะเป็นสีที่มักจะแบบไม่ได้มีอยู่ในธรรมชาติ เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของการใช้โครเมียม แต่ทีนี้เนี่ยการใช้โครเมียมเนี่ย ก็มีหลายเกรด ผมอยากจะบอกว่าการใช้โครเมียมอย่างตัวเนี้ยเป็นรองเท้าหนัง chrome tan ที่ใช้ กระบวนการในการ เขาเรียกว่าฟอกสี แต่ว่าดูสิเขาทำออกมาได้อย่างธรรมชาติ เราจะเห็นได้ว่าเขาไม่ใช่ corrected grain นะ คือเขาเป็นหนัง full grain ที่นำไปฟอกแบบ chrome tan มันเลยให้ผิวสัมผัสที่นุ่มเนียนละเอียดรูขุมขนค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็ติดสีเป็นสีเสมอกันทั้งหมด เนี่ยคือลักษณะของ chrome tan ที่ฟอกมาอย่างดี ก็คือตัวสีของเขาเนี่ยจะเสมอกันหมดเลย คือถ้าเกิดว่าเราเอาหนังครัสนะครับ หรือว่าหนังที่มันเป็นหนังผิวแบบดิบๆหน่อยมาเติมสีด้วยพู่กันหรือว่า paint เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สีเสมอกัน แต่พอมันฟอกปุ๊บเนี่ยสีมันจะเสมอกันทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าฟอกแล้วเขาทำการปรับผิวอย่างดี มีส่วนผสมที่ดีเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายนะฮะ คือเราก็ได้ texture หนังที่ดี แล้วได้สีกรมท่าที่สวยงามด้วยนั่นเอง แต่มันอาจจะมีสีที่ เราอาจจะหาได้ยากจริงๆในธรรมชาติเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะใช้โครเมียมนะครับ อย่างเช่นแดงแบบแดงแจ๊ดๆเนี่ยโห ก็คือหายากนะฮะ หรือว่ามันแพง ม่วง สีแบบม่วงที่เป็นม่วงไวโอเลต ม่วง purple อย่างเงี้ย คือไม่ใช่เบอร์กันดีนะ เบอร์กันดียังพอหาได้บ้างจากแบบไอสารอะไรบางอย่างเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีแบบทางนั้นเนี่ยค่อนข้างหายาก หรือว่าสีแบบ โห ผมว่าสีที่หาจากธรรมชาติได้ยากคือสีขาวแบบขาวจั๊วะ รองเท้าหนังที่เป็นสีขาวจั๊วะเลยเนี่ยคือ chrome tan แน่นอนอะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปอคติกับ chrome tan แต่ผมจะบอกว่า chrome tan จะสรรสร้างจินตนาการของเราให้ได้มากขึ้นไปอีกนะครับ สามารถที่จะเสริมสร้างเขาเรียกว่าความสนุกในการแต่งตัวของคุณให้ได้มากขึ้นอีก และถ้าคุณคิดว่าการใช้โครเมียมจะทำร้ายธรรมชาติ ให้คุณหมั่นบำรุงหนังเยอะๆนะ ดูแลเขาให้ดี ใช้เขาให้นานเป็น 10-20 ปี เท่านี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โลกของเราดีขึ้นแล้วครับผม คือคุณก็ลดการเกิดเวสนั่นเองเนาะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพูดถึงโครเมียมอีกแบบหนึ่ง chrome tan ในลักษณะที่เป็นการใช้โครมผสมโพลิเมอร์หรือพลาสติกนะฮะ เคลือบลงบนผิวด้านนอก คือมันอาจจะเกิดสีที่เป็นสีใหม่ๆ แต่ว่าเขาเอาพลาสติกเคลือบจนมันหนาตัวเหมือนแบบเป็นก้อนแข็งๆแห้งๆ รอยยับเนี่ยแตกอะไรอย่างเงี้ย เห็นเป็นรอยแบบแตกยับย่นเป็นริ้วๆอะไรอย่างเงี้ย คือลักษณะแบบนั้นเนี่ยเป็น chrome tan ที่คุณภาพต่ำ chrome tan ที่คุณภาพต่ำเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าไอ้แบบนั้นเนี่ยใช้แป๊บเดียวมันเจ๊งแน่นอน ก็แนะนำว่าไม่ควรฮะ เราควรจะลงทุนกับรองเท้าหนังที่คุณภาพสูง แล้วก็สามารถใช้งานได้นานนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่สร้างขยะให้มันล้นโลกด้วยนะครับ ใช้เขาไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ ทีนี้ chrome tan เนี่ย แค่การฟอกเท่านั้นแหละที่มันจะส่งผลนะครับ ให้มันได้สีใหม่ๆ แต่ว่า texture ของเขา วิธีการดูแลเขา ความหนา ความบาง รูขุมขนใดๆเนี่ย ขึ้นอยู่กับ material เลยว่าเราได้ material มาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าเราจะซื้อ chrome tan สักอันเนี่ย เลือกที่มันเป็น chrome tan ดีๆ แล้วใช้ไปยาวๆนะฮะ เท่านี้คุณก็จะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยไม่ทำร้ายโลกไปมากยิ่งขึ้นนะครับ และสิ่งที่ เราได้จาก chrome tan เนี่ยมันคือ มันเขาเรียกว่ามันเป็นศิลปะของการแต่งตัวแล้วกันเนาะนะเราพูดถึงข้อดีของหนัง chrome tan กันว่ามันได้สีที่แปลกประหลาดมากขึ้น น้ำเงิน ม่วง เหลืองแบบเหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยบางทีมันก็มีในธรรมชาตินะครับ มันอาจจะมีสีแปลกๆเนี่ย คือมันสามารถใส่มาได้หมด ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้ material ที่มีสีที่มันจี๊ดจ๊าด แล้วก็เสมอกันนะครับ chrome tan เนี่ยก็ เขาเรียกว่า <laughs> ได้จินตนาการมากกว่าคุณแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องการแต่งตัวก็คือว่ามันมีความแข็งแรงเหมือนกับ หนังวัวที่เป็นหนังฟอกฝาดทุกประการเลย ยกเว้นคุณไปได้หนัง chrome tan ที่คุณภาพต่ำมา ถ้าคุณได้คุณภาพดีๆมาผมคิดว่าคุณก็ใช้มันได้ยาว ข้อเสียนะครับก็คือว่า 1 ถ้าเกิดได้หนังที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยหนังก็จะเป็น feel พลาสติกแล้วก็แข็งๆใช้งานได้ไม่นานก็จะเจ๊งนะครับ ส่วน 2 กระบวนการผลิตอาจจะนะผมวงเล็บว่าอาจจะสร้างมลพิษได้มากกว่า vegetable tan เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถทดแทนได้จากการที่เราดูแลเขาเยอะๆที่ผมว่าไปนั่นเองนะ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วโอเค หนัง chrome tan ก็คือหนังวัวแบบนึงแหละ แค่มันฟอกสีด้วย วิธีการที่มันมีสารเคมีเป็นสีนะครับ มาเสริมเติมเข้าไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการดูแลเหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มต้น ผมก็จะใช้ตัว cleaner นะครับ มาเช็ด ในส่วนที่มันเป็นจุดที่มันมีความสกปรกนะครับ ผ้าอาจจะเลอะๆนิดนึงเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ เราใช้ cleaner ครับ ซึ่งก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ แต่ว่า chrome tan เนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าสีนะฮะติดออกมาจากการที่เราแบบว่า เช็ดด้วย cleaner หรอกครับ เหตุผลก็คือว่ากระบวนการของเขาเนี่ยมันคือการฟอกเอาสีเข้าไปอยู่ข้างใน เห็นไหม มันอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ได้มีเยอะ เนี่ย ซึ่งเวลาเราขัดด้วยสีเติม finishing อะไรเนี่ย ถ้าเรามีสีกรมท่าเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราเติมสีกรมลงไปได้นะครับ เพราะว่า มันก็อาจจะหาได้ยากประมาณหนึ่ง ซึ่ง ผมคิดว่าถ้าใครต้องการสีกรมท่าแนะนำว่า อาจจะไปใช้บริการที่ Artigiano The Shoeshine Hub ก็ได้ เพราะว่าเราก็จะหาสีแปลกๆใหม่ๆมาสต็อกเอาไว้ให้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อสีโกมาท่าทั้งกระปุกนะฮะมาใช้ที่บ้าน <laughs> คือบางทีเรามีรองเท้าโกมาท่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาได้ยากอะ่ะ แล้วเราจะต้องซื้อมากระปุกหนึ่งสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็อาจจะค่อนข้างโหดไปหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยจะมีแบบไม่มีสีคือ no pigment ผมก็จะใช้แบบ no pigment ในการบำรุงนะครับ ก็ใช้ตัวครีม ตัวครีมตัวนี้ก็จะเป็นตัวครีมที่เราใช้กับหนังวัวปกตินั่นแหละ ทาลงไปนะครับแบบนี้ ผมก็จะทำการทาลงไป นี่ แต่ผมอาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้ดูหมดทั้งกระบวนการมันอาจจะใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าผมจะทำให้ดูคร่าวๆว่าเราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดูแลหนัง chrome-tanned แบบนี้ได้บ้างนะครับ ทีนี้ เนี่ย เราจะเห็นว่าสีที่ออกมา อันนี้มันเป็นสีดำที่ผมขัดรองเท้าคู่เมื่อกี้นะฮะ ขออภัยด้วย <laughs> แต่ว่ามันจะไม่ได้มีสีติดออกมาเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้ใช้ cleaner แล้วก็สีมันติดออกมาเพราะว่าตัว finishing อันเก่าเขาใช้สีกรมท่านะครับ พอเราลงครีมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราปัดทำความสะอาดมัน อย่างนี้ ปัดทำความสะอาดมัน ทำความสะอาดปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าตัวผิวของเขาเนี่ยค่อนข้างดูชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ลองส่องดู นี่ แค่นี้เองนะครับ วิธีการดูแลหนัง chrome-tanned แล้วก็มันจะสวยขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันมีคุณสมบัติในการกันน้ำเนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าเราจะต้องเติมแว็กซ์เข้าไปด้วยนะครับ ผมก็จะเติมแว็กซ์ลงไปบริเวณนี้นะครับ เติมแว็กซ์เข้าไป นี่ การดูแลง่ายมากๆเลยเห็นไหมว่าผมเนี่ยแทบจะใช้ไลออนในเกือบทุกหนัง แล้วก็ในเกือบทุก เขาเรียกว่าแบบขั้นตอน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของตัวไลออนเซตเนี่ยเราซื้อครั้งเดียวแล้วมันก็ใช้ได้กับหนังเกือบทุกประเภทเลย ผมว่าซื้อเซตหนึ่งแล้วก็คุ้มแหละ ใช้ดะไปเลยนะฮะ ไม่ต้องซื้อเยอะ ซื้ออันเดียวที่มีประสิทธิภาพพอ แล้วก็ใช้งานมันไปนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เงาแล้ว วึบ โอ้โห อ่ะ เป็นไง สุดไปเลยเนาะ ก็เนี่ยฮะ พอเราลองดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันเงาขึ้นแล้วนะ ดูแลง่ายมากๆ แค่เนี้ยสวยแล้ว ซึ่งผมก็จะมาสรุปให้ฟังก่อนนะครับ ว่าหนัง chrome tan เนี่ยมันยังไงนะครับ ก็คือสรุปหนัง chrome tan ก็คือหนังที่ มีการฟอกนะฮะ ด้วยกระบวนการในการเติมสารเคมีที่เป็นโครเมียมลงไปเพื่อเป็นสีนะฮะ แล้วก็พอฟอกเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆความแตกต่างมันก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับหนังวัวประเภททั่วไป เพราะว่า texture หรือว่าความหนาอะไรใดๆก็คือหนังวัวนะครับ ถ้าเป็นหนังวัวที่มีคุณภาพเราก็สามารถดูแลตามขั้นตอนปกติได้เลยนะครับ ก็คือทำความสะอาดล้างแว็กซ์หรือว่าฆ่าสกปรกด้วย Lion Cleaner นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยพระเอกนะครับ คือการบำรุงก็คือ Lion Cream นะครับ บำรุงในการทาลงไปให้ทั่วทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็ปัดด้วยแปรงขนม้าเพื่อให้เนียน แล้วก็จบงานนะครับ ด้วยการใช้ แว็กซ์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น แว็กซ์ ที่มัน มีสีที่ตรงก็ใช้สีที่ตรงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่มีสีเลยก็ใช้แบบ no pigment ไปเลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ส่งคำถามมาถามนะครับ ว่า chrome tan คืออะไร มีความสงสัยอะไรเงี้ย ผมก็มาอธิบายไว้ให้ฟังนี้แล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่กลัวที่จะได้ใช้รองเท้าที่ทำมาจาก chrome-tanned leather หรือว่าหนัง chrome tan เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีกระบวนการอะไรที่ออร์แกนิก 100% นะครับ แต่มันก็มีวิธีการที่คุณจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้ คือการดูแลรองเท้าหนังอย่างสม่ำเสมอจนสามารถใช้งานได้ยาวนาน อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น keyword จริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับของ Lion นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ www.artigianobkk.com นะครับ หรือว่า Facebook หรือ IG เนี่ยจะเป็นชื่อเดียวกันก็คือ artigiano.official นะครับ ซึ่งในนั้นจะมีผลิตภัณฑ์ของ Lion รออยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็แนะนำว่าเข้าไปซื้อกันได้ แล้วก็ถ้ามีความสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือการใช้งานนะครับ inbox ไปคุยกับทางเพจได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันจนจบนะครับ วันนี้แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะถามเพิ่มเติมนะฮะ inbox เข้ามาแล้วก็เราจะเตรียมเนื้อหาคอนเทนต์รอไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ